เมื่อหญิงสาวคนนี้ เธอเนี่ยได้ค้นพบความจริง ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในโลก ไม่ว่าเธอจะทำอะไร เรื่องร้ายๆเนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นกับเธอเพียงแค่คนเดียว ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวตูนมายทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกเช่นเคย และก่อนจะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก ห้าสิบเก้า ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเหล่าทีมงาน และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟัง กับหนังเรื่องแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า Luck กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดมันเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นที่แซมกรีนฟิลด์เด็กหญิงผู้เติบโตขึ้นมาในบ้านเด็กกำพร้า และตอนนี้เธอเนี่ยก็กำลังถูกอุปกรณ์ตกแต่งฉากร่วงลงมาทับ ในระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังถ่ายคลิปวิดีโออยู่กับเฮเซล เด็กหญิงร่วมบ้านพักพิง ทำให้เฮเซลเนี่ยก็เลยคิดว่าแซมเนี่ยช่างเป็นคนที่โชคร้ายมาก จึงได้พาเธอเนี่ยไปดูกล่องเก็บเครื่องรางนำโชคที่เธอสะสมเอาไว้ ซึ่งในตอนนี้มันเนี่ยก็ยังขาดเหรียญนำโชคอยู่ และในระหว่างที่ทั้งสองเนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นผอ.ของบ้านเด็กกำพร้าเนี่ยก็ได้เข้ามาตามแซมไปออกเดินทาง พอตามกฎแล้วเมื่อเด็กมีอายุครบ สิบแปด ปี พวกเขาเนี่ยจะต้องออกไปใช้ชีวิตด้านนอกตามลำพัง ทำให้แซมเนี่ยก็เลยพยายามต่อรองขอยืดเวลาในการย้ายออก โดยขอให้เฮเซลเนี่ยได้รับการเยี่ยมบ้านครั้งแรกในวันศุกร์นี้ก่อน หากแต่ผอ.เนี่ยก็ยังคงยืนยันว่ากฎเนี่ยก็ต้องเป็นกฎ ทำให้แซมจึงจำใจลาเฮเซล โดยให้สัญญาว่าวันศุกร์เนี่ยเธอจะกลับมา และถ้าหากเธอเจอเหรียญโชคดี เธอเนี่ยก็จะนำมันมาให้เฮเซลด้วย โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้น ในเช้าวันต่อมา แซมเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นใช้ชีวิตนอกบ้านพักพิงเพียงลำพัง และเธอเนี่ยก็ได้ตื่นเช้าเตรียมตัวออกไปทำงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ต หากแต่ทว่าอะไรก็ดูไม่เป็นใจให้กับเธอนัก ทั้งเศษใบไม้จำนวนมากที่ได้เข้ามาทางหน้าต่างห้อง ทั้งเตียงนอนพับเก็บเข้าไปโดยที่เธอไม่ทันตั้งตัว และไม้ถูพื้นเนี่ยก็ลงมาดักประตูห้องน้ำ ไหนจะเครื่องปิ้งขนมปังที่กดไม่ลง แถมขนมปังที่ออกมาเนี่ยก็เด้งไปติดกำแพงจนเลอะเทอะ ครั้นเมื่อเธอหันมาหยิบทิชชู่ในครั้งแรก ทิชชู่นี่ก็ออกมาน้อยเกินไป พอหยิบทิชชู่ซ้ำเนี่ยก็ออกมาจนหมดม้วน ทำให้แซมเนี่ยก็เลยพยายามแก้ปัญหา และก็เอาชนะความโชคร้ายทั้งหมดของเธอ จนเธอเนี่ยมาถึงที่ทำงานได้ทันเวลา และเมื่อเริ่มงานวันแรก หัวหน้าของเธอเนี่ยก็ได้มอบหมายงานจัดเรียงของให้กับเธอ โดยไม่รู้เลยว่าหลังจากนั้นทุกอย่างในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยจะเละเทะ เพราะว่าความโชคร้ายที่แซมมี ทำให้สุดท้าย เธอเนี่ยจึงได้รับมอบหมายงานใหม่ ก็คือการไปเก็บรถเข็นที่ด้านนอกร้านนั่นเอง โดยหลังจากที่แซมเนี่ยออกมาใช้ชีวิตคนเดียว พอเข้าสู่วันศุกร์ แซมเนี่ยก็ได้กลับมาเยี่ยมเฮเซลตามคำสัญญา ก่อนที่เธอเนี่ยจะได้รับแจ้งเรื่องการยกเลิกเยี่ยมบ้านของเฮเซลจากเจ้าหน้าที่ ที่ทำให้เธอเนี่ยเก็บเอาเรื่องนี้มาคิดมาก และในระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังนั่งลงข้างทางเพื่อกินแซนด์วิช แมวดำตัวหนึ่งเนี่ยก็ได้เดินเข้ามานั่งใกล้ๆเธอ ทำให้หญิงสาวเนี่ยจึงเอาแซนด์วิชแบ่งไว้ให้แมวดำ ก่อนจะระบายความกังวลใจที่มีกับแมวตัวนั้น เพราะเธอเนี่ยกลัวว่าเฮเซลจะไม่ได้เจอครอบครัวถาวรเช่นเดียวกันกับเธอ แต่ทว่าหลังจากแมวดำคาบแซนด์วิชเดินลับตาไป แซมเนี่ยก็ได้พบกับเหรียญโชคดีที่ตกอยู่บนพื้น และเธอเนี่ยก็ได้เก็บมันมา โดยหลังจากที่แซมเนี่ยได้เก็บเหรียญนั้นมาแล้ว มันเนี่ยก็ได้ส่งผลให้เช้าวันถัดมาของเธอเนี่ยเปลี่ยนไป ทุกอย่างเนี่ยเรียบง่าย และก็ดูเป็นใจให้กับแซมไปหมด ทำให้เธอเนี่ยก็เลยรีบติดต่อไปยังบ้านพักพิง เพื่อจะขอเข้าเยี่ยมเฮเซลในตอนเย็น และจะนำเหรียญนี้ไปให้ หากแต่ทว่าในระหว่างที่เธอเนี่ยเข้าห้องน้ำในที่ทำงาน เธอเนี่ยก็ได้พลาดทำเหรียญตกลงไปในชักโครก โดยที่เธอเนี่ยก็ไม่สามารถเก็บมันขึ้นมาได้ ทำให้เหรียญเนี่ยก็เลยถูกกดไหลลงไปรวมกับน้ำเสีย และมันเนี่ยก็สร้างความกังวลให้กับแซมเป็นอย่างมาก และพอแบบนั้น พอถึงเวลานัดแล้ว แซมเนี่ยก็ได้เอาหัวโขกเสาอยู่ที่ริมถนน ถึงความโง่ของเธอที่ทำให้เหรียญหายไป แต่นั่นเนี่ยก็ทำให้เธอได้พบกับแมวดำอีกครั้ง ก่อนที่เธอเนี่ยจะรีบพรั่งพรูสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้แมวดำฟัง ซึ่งทันทีที่แมวดำได้รู้ มันเนี่ยก็แหกปากโวยวายขึ้นมาทันที ทำเอาหญิงสาวเนี่ยอึ้งไปเลย ที่รู้ว่าแมวดำตัวนั้นเนี่ยพูดได้ ทำให้เธอเนี่ยจึงรีบไล่ตามแมวดำไป เพื่อจะขอเหรียญโชคดีอีกครั้ง หากแต่แมวดำเนี่ยก็หนีเธอไปเรื่อยๆ และนั่นจึงทำให้แซมได้ทะลุมิติไปยังดินแดนแห่งโชค เพราะแท้จริงแล้ว แมวดำตัวนี้เนี่ยก็คือบ๊อบ แมวเดินทางที่ทำงานในดินแดนแห่งโชค โดยพอทางด้านแมวดำได้รู้แล้วว่ามีมนุษย์ตามมาถึงที่นี่ มันเนี่ยก็ตกใจมากก่อนที่จะเอ่ยปากไล่เธอไป แต่แซมเนี่ยก็ยังยืนยันว่าเธอเนี่ยจะต้องได้เหรียญโชคดีก่อน เธอเนี่ยถึงจะยอมกลับไป แต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะได้พูดคุยกันมากกว่านี้ เลพิคอนเนี่ยก็ได้เข้ามาตรวจสอบเส้นทางที่บ๊อบเนี่ยไปสำรวจมา พร้อมกับที่เขาเนี่ยขอเหรียญนำโชคคืนสู่โรงเก็บเหรียญ ทำให้บ๊อบที่ทำเหรียญหายไปแล้ว จึงได้แต่เฉยๆไปว่าเขาเนี่ยจะนำมันไปเก็บด้วยตัวเอง และพอเป็นแบบนั้น เมื่อต่างฝ่ายต่างต้องการเหรียญนำโชค ทำให้แซมเนี่ยจึงยื่นข้อเสนอให้กับบ๊อบ โดยเธอเนี่ยจะเข้าไปเอาเหรียญในโรงเก็บเหรียญ และก็ขอนำมันไปให้แก่เฮเซลก่อน ซึ่งหลังจากที่เฮเซลได้รับโชคเป็นครอบครัวถาวร บ๊อบเนี่ยก็จะได้รับเหรียญคืนไป ทำให้พอตกลงกันแบบนั้น ทั้งสองเนี่ยก็เลยร่วมมือกัน ก่อนจะช่วยกันผ่านประตูเข้าออกที่มีกัปตันสุดเขี้ยวเป็นคนดูแล และบ๊อบเนี่ยก็ใช้กระดุมจากแซมมาใส่กลับเข้าไปในเครื่องแทนเหรียญ และก็เรียกร้องความสนใจจากกัปตัน เพื่อให้แซมได้แอบเข้าไปด้านในได้ และเมื่อพวกเขาเข้ามาได้แล้ว บ๊อบเนี่ยก็ได้พาแซมไปยังล็อกเกอร์เก็บของของเจอรี่ เลพิคอนที่สนิทกับเขา เพื่อเอาชุดของเจอรี่มาให้แซมสวมใส่ก่อน แล้วก็ปลอมตัวเป็นเลพิคอน และเขาเนี่ยก็ได้พาเธอไปพบกับเจอรี่ ที่รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับการทำเหรียญ ซึ่งเจอรี่เนี่ยก็แนะนำการทำงานในโรงเก็บเหรียญให้แซมฟังอย่างตั้งใจ โดยภายในโรงเก็บเหรียญจะมีเก้าอี้สำหรับเลพิคอนทุกคน ที่มันเนี่ยจะเลื่อนให้ทุกคนได้ทำงานในตำแหน่งต่างๆไปเรื่อยๆ เริ่มจากการรับเหรียญจากเครื่อง ต่อด้วยการนำเหรียญมาขัด และสุดท้ายเหรียญเนี่ยจะถูกดูดกลับเข้าเครื่องเก็บเหรียญไป ซึ่งแซมเนี่ยก็พยายามจะเก็บเหรียญไว้กับตัว แต่มันเนี่ยก็ไม่สำเร็จเพราะการทำงานของเครื่องดูดเหรียญ จนกระทั่งในตอนนั้น โชคร้ายของเธอเนี่ยก็เริ่มทำงาน แซมได้รับกระดุมที่บ๊อบใส่เข้ามาในระบบ และเธอเนี่ยก็พยายามจะหยุดการเคลื่อนไหวของเก้าอี้ และก็กลับไปหยิบเหรียญนำโชคของจริง ซึ่งนั่นเนี่ยก็ส่งผลให้ระบบการทำงานในโรงเก็บเหรียญพังไม่เป็นท่า จนการทำงานเนี่ยต้องหยุดลง ทำให้บ๊อบเนี่ยจึงรีบตรงเข้ามาต่อว่าแซม ที่นอกจากจะเอาเหรียญนำโชคมาไม่ได้แล้ว ยังส่งกระดุมเม็ดนั้นกลับเข้าระบบไปอีก พอถ้าหากว่ากัปตันรู้เข้า เขาเนี่ยอาจจะโดนลงโทษด้วยการเนรเทศไปยังแดนโชคร้ายที่อยู่ด้านล่างก็ได้ ซึ่งระหว่างที่ทั้งสองเนี่ยกำลังถกเถียงกันอยู่นั้น เจอรี่เนี่ยก็บังเอิญได้ยินเข้า ทำให้แซมเนี่ยจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เจอรี่ฟัง และพอเจอรี่ได้ฟังแบบนั้น เขาเนี่ยก็คิดจะให้ความช่วยเหลือบ๊อบกับแซม โดยในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น กัปตันเนี่ยก็นำทีมตรวจสอบเข้ามาตรวจสอบโรงเก็บเหรียญ ทำให้ทั้งสามเนี่ยจึงอาศัยจังหวะนี้หนีออกมา ทำให้แซมเนี่ยจึงนึกสงสัยว่า หากเหรียญนำโชคเนี่ยมีความสำคัญมากขนาดนั้น ทำไมดินแดนโชคดีเนี่ยถึงไม่มีการตามเหรียญที่หายกลับคืนมา เจอรี่เนี่ยจึงได้บอกว่า เดิมทีเนี่ยจะมีโดรนกระต่ายสำหรับตามเหรียญที่หายไปกลับคืน แต่ตั้งแต่กัปตันเข้ามาทำงาน อัตราการหายของเหรียญเนี่ยก็ลดลงไปมาก จนถึงขั้นไม่มีการหายไปเลย ทำให้โดรนกระต่ายเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว ซึ่งการจะใช้งานโดรนกระต่ายได้นั้น จะต้องอาศัยคริสตัลแห่งโชคมากระตุ้นการทำงาน พอได้รู้แบบนั้น ทั้งสามเนี่ยก็ตรงไปยังชั้นแห่งโชค ที่ผลิตคริสตัลโชคดี ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีคุณหมูเป็นหัวหน้างาน ที่เขาเนี่ยทำหน้าที่ในการผลิตคริสตัล และก็จะมีมังกรสาว ซี อี โอ แห่งดินแดนโชคดี ที่เธอเนี่ยเข้ามาควบคุมดูแล โดยบ๊อบเนี่ยก็บอกกับแซมว่า มังกรสาวเนี่ยมีสัมผัสที่ไวต่อความโชคร้ายมาก ทำให้พวกเขาทั้งหมดเนี่ยต้องหลบซ่อนตัว เพราะบ๊อบเนี่ยกลัวว่ามังกรสาวจะได้กลิ่นโชคร้ายจากตัวของแซม และเมื่อพวกเขาเนี่ยได้ลับตามังกรสาวแล้ว ทั้งสามเนี่ยก็ได้ร่วมมือกัน จนพวกเขาเนี่ยได้คริสตัลโชคดีตามที่ต้องการ และหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้คริสตัลมาแล้ว เจอรี่ บ๊อบ และแซม ก็ได้แยกกันไปทำตามแผน โดยเจอรี่เนี่ยก็รับหน้าที่ไปเอาโดรนกระต่ายที่ทางเข้าออก ส่วนบ๊อบและแซม พวกเขาเนี่ยก็รับหน้าที่ไปยังศูนย์ควบคุม เพื่อจะนำจอยสติ๊กสำหรับควบคุมโดรนออกมา ซึ่งระหว่างทาง แซมเนี่ยก็คิดขึ้นมาได้ ว่าทำไมเธอเนี่ยจึงไม่เอาคริสตัลโชคดีไปให้กับเฮเซลแทน บ๊อบเนี่ยจึงบอกว่าการทำงานของคริสตัลโชคดี มันเนี่ยจะต้องผ่านเครื่องสุ่มโชคก่อน มันเนี่ยจึงจะเป็นผล ซึ่งเครื่องสุ่มโชคนี้จะเป็นที่รวมตัวกันระหว่างโชคดีและโชคร้าย เพื่อสุ่มออกไปยังโลกมนุษย์ และเมื่อพวกเขาเนี่ยได้มาถึงศูนย์ควบคุม บ๊อบเนี่ยก็สั่งให้แซมรอเขาอยู่เฉยๆที่ด้านนอก ส่วนเขาเนี่ยจะเข้าไปจัดการในศูนย์ควบคุมเอง และเมื่อเข้ามาในศูนย์บ๊อบเนี่ยก็ได้เข้าไปหลอกให้กระต่ายออกไปด้านนอกก่อน ก่อนที่เขาเนี่ยจะขึ้นไปจัดการควบคุมโดรนกระต่ายที่เจอรี่เนี่ยนำออกมาแล้วก็ใส่คริสตัลโชคดีกระตุ้นไปแล้วให้มันทะลุมิติไปยังโลกมนุษย์แล้วก็ออกตามหาเหรียญนำโชค โดยที่บ๊อบเนี่ยก็ไม่ทันได้สังเกตเลยว่าตอนนี้จอที่เขาใช้ควบคุมกำลังขึ้นโชว์ที่จอใหญ่ของศูนย์และก็เริ่มมีกระต่ายสังเกตเห็นแล้ว ทำให้แซมเนี่ยก็เลยพยายามจะบอกบ๊อบแต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจ ทำให้แซมเนี่ยตัดสินใจเข้าไปในห้องควบคุม ซึ่งเธอเนี่ยก็เรียกร้องความสนใจจากกระต่ายทั้งหมดด้วยการร้องเพลงและเต้น ทำให้บ๊อบจึงอาศัยจังหวะนั้นควบคุมโดรนกระต่ายให้เก็บเหรียญและก็นำโดรนกลับมายังดินแดนโชคดีก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะรีบหนีออกจากศูนย์ควบคุมพร้อมกับแซม หากแต่ทว่าก่อนที่พวกเขาจะออกมากัปตันเนี่ยก็ประกาศไปทั่วดินแดนโชคดีว่าตอนนี้เนี่ยมีโจรขโมยเหรียญนำโชคไป ซึ่งหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนี่ก็คือบ๊อบนั่นเอง โดยหลังจากที่พวกเขาเนี่ยสามารถหนีกันออกมาได้ เจอรี่เนี่ยก็รีบติดต่อหาบ๊อบทันทีเพื่อแจ้งข่าวดีว่าตอนนี้เนี่ยโดรนกระต่ายได้พาเหรียญนำโชคกลับมาแล้ว หากแต่สภาพของโดรนเนี่ยก็สกปรกมากจนเขาเนี่ยไม่กล้าจะหยิบมันออกมา ซึ่งพอบ๊อบได้ฟังดังนั้นเขาเนี่ยก็รีบบอกให้เจอรี่หยิบเหรียญออกมาก่อนที่เครื่องดูดจะทำงาน แต่นั่นเนี่ยก็ช้าไปเสร็จแล้วเพราะตอนนี้เครื่องดูดได้ดูดทั้งโดรนและเหรียญนำโชคไปเสร็จแล้วโดยสิ่งของที่ถูกเครื่องดูดดูดไปนั้นก็จะถูกเก็บไว้ที่ชั้นตรงกลางที่ที่เป็นเสมือนกับที่ทิ้งขยะจากโลกมนุษย์ ทำให้เจอรี่เนี่ยก็เลยบอกบ๊อบว่าโดรนเนี่ยถูกทิ้งอยู่ในถังที่เจ็ดแต่จะต้องรีบไปเอามันออกมาก่อนที่เจ๊ผู้รับผิดชอบเนี่ยจะเอามันไปทิ้ง พอได้ยินแบบนั้นบ๊อบกับแซมเนี่ยก็รีบตรงไปยังลิฟต์และแซมเนี่ยก็ได้ถามถึงชั้นตรงกลางกับบ๊อบ เขาเนี่ยก็เลยบอกเธอว่ามันเนี่ยก็คล้ายกับเป็นชั้นใต้ดินของดินแดนโชคดีนั่นแหละ และเมื่อเข้าไปในลิฟต์แล้วแซมเนี่ยจึงกดไปยังชั้นล่างสุด แต่เมื่อลิฟต์เคลื่อนตัวไปสักพักบ๊อบเนี่ยก็สังเกตได้ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังลงมาลึกผิดปกติ จึงได้ถามแซมไปว่าเธอเนี่ยกดลิฟต์ชั้นอะไร ซึ่งนั่นก็ทำให้บ๊อบได้รู้ว่าชั้นที่แซมกดมันเนี่ยไม่ใช่ชั้นตรงกลางของแดนโชคดี แต่เธอเนี่ยกลับกดลิฟต์ลงไปยังชั้นล่างสุดและนั่นเนี่ยก็คือดินแดนแห่งโชคร้าย ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อหญิงสาวที่โชคร้ายที่สุดได้มาอยู่ในดินแดนโชคร้ายความโชคร้ายเนี่ยก็ทวีคูณขึ้นไปหลายเท่า ทำให้บ๊อบเนี่ยจึงเป็นคนเดียวที่ได้ขึ้นลิฟต์กลับไปยังชั้นตรงกลาง ซึ่งแซมที่หลุดออกมานอกลิฟต์และไม่สามารถกลับเข้าไปในลิฟต์ได้ เธอเนี่ยก็ต้องผจญอยู่กับแดนโชคร้ายเพียงลำพัง โดยบ๊อบเนี่ยก็ได้สั่งเสียเธอก่อนจากไปว่าให้เธอเนี่ยเดินทางไปยังหอคอยที่สิบสามตรงกลางระหว่างเหยียบอืบหมากับเลอะและมันเนี่ยจะเป็นทางที่มีประตูเล็กๆที่เชื่อมต่อโลกทั้งสองใบอยู่ ทำให้หลังจากนั้นแซมเนี่ยก็ได้ฝ่าความโชคร้ายต่างๆในแดนโชคร้ายมาจนเธอเนี่ยสามารถมาพบกับบ๊อบที่อีกฟากของโลกนี้ได้ และเมื่อได้เจอกันบ๊อบเนี่ยก็ได้เปิดพื้นออกเพื่อให้แซมเนี่ยกลับมาอยู่ที่ดินแดนโชคดีอีกครั้ง ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะรีบตรงไปยังชั้นตรงกลาง และทันทีที่เข้ามาถึงบ๊อบเนี่ยก็ได้ยินเสียงของเจฟยูนิคอร์นที่ทำหน้าที่อยู่ที่ชั้นนี้ ทำให้เขาเนี่ยก็เลยรีบบอกให้แซมซ่อนตัวเพราะเจฟเนี่ยเป็นคนที่สุดแสนจะพูดมาก หากเขาได้เริ่มคุยกับใครเขาเนี่ยก็จะคุยต่อแบบไม่จบไม่สิ้น ซึ่งนั่นอาจจะทำให้พวกเขาไม่มีเวลาในการหาโดนกระต่าย หากแต่ทว่าการหลบของทั้งสองเนี่ยก็ยังไม่รอดพ้นสายตาของเจฟอยู่ดีเขาได้เข้ามาชวนทั้งคู่คุยทำให้แซมเนี่ยจึงทำทีสนใจเรื่องราวของเจฟเพื่อให้บ๊อบเนี่ยได้ปลีกตัวไปหาโดนกระต่าย และจากการพูดคุยกับเจฟก็ทำให้แซมได้ดูว่าแท้จริงแล้วเจฟเนี่ยคืออดีตคนรักของมังกรสาวเพราะเธอเนี่ยเคยช่วยเขาไว้เมื่อครั้งที่ยังไม่มีเครื่องผสมโชคร้ายและเขาเนี่ยต้องคอยคนไม่ให้ผงโชคร้ายติดกันเป็นก้อน ซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวของเขามักจะมีผงโชคร้ายติดตัวกลับบ้านไปเสมอ และเมื่อมังกรสาวรู้เข้าเธอเนี่ยก็จะช่วยเขาด้วยการให้เขาพกเหรียญนำโชคติดตัวไว้นานถึงสี่เดือน และในขณะนั้นเองทางด้านของเจฟเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาเจอกับบ๊อบที่กำลังหาโดรนอยู่ ทำให้เขาเนี่ยจึงบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาพบกับโดรนกระต่ายที่มีเหรียญนำโชคแล้วแต่มันเนี่ยก็สกปรกมากทำให้เขาเนี่ยจึงส่งมันกลับเข้าโรงเก็บเหรียญไปแล้ว และเมื่อได้รู้ดังนั้นแซมเนี่ยก็เลยคิดแผนที่จะเข้าไปหามังกรสาวเพื่อหวังให้เธอเนี่ยช่วยเหมือนที่เธอเคยช่วยเจฟ พอคิดได้แบบนั้นแซมเนี่ยก็พกผงโชคร้ายติดเท้าไปก่อนจะเข้าไปพบกับมังกรสาว ซึ่ง ซี อี โอ สาวเนี่ยก็ไม่ได้ใจร้ายอย่างที่เธอคิด แต่กลับกันมังกรสาวเนี่ยกลับรู้สึกเห็นอกเห็นใจทุกคนที่ทำงานอยู่กับโชคร้ายและเธอเนี่ยก็รู้สึกเห็นใจมนุษย์ที่ได้รับโชคร้ายเช่นกันเพราะมนุษย์พวกนี้จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโดดเดี่ยว ทำให้เธอเนี่ยจึงสร้างโชคดีขึ้นมาเพื่อให้โชคดีเนี่ยเป็นความหวังและความสุข ซึ่งหลังจากที่เธอพูดจบเธอเนี่ยก็มอบเหรียญนำโชคให้แก่แซมเพื่อให้เธอเนี่ยพกไว้ติดตัว ซึ่งหลังจากที่ได้เหรียญมันแล้วแซมเนี่ยก็ได้รีบออกมาหาบ๊อบในทันที แต่ทว่าในตอนนี้บ๊อบเนี่ยก็กำลังถูกกัปตันคุมตัวไปแล้วพอกัปตันเนี่ยหาหลักฐานเอาผิดเขาได้ ทำให้แซมเนี่ยก็เลยรีบเข้าไปมอบเหรียญที่เธอเพิ่งได้รับมาให้กัปตันเพื่อที่เธอเนี่ยจะช่วยบ๊อบ ซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้บ๊อบรู้สึกประหลาดใจมากเพราะตามข้อตกลงแซมเนี่ยจะต้องเอาเหรียญไปให้เฮเซลก่อน ทำให้แซมเนี่ยจึงบอกกับบ๊อบว่าเธอเนี่ยไม่ควรทำให้บ๊อบโชคร้ายเพื่อแลกกับโชคดีของเฮเซล และตอนนี้เนี่ยเธอก็คิดแผนอะไรบางอย่างออกแล้ว และพอเป็นแบบนั้นบ๊อบที่รู้สึกว่าตนเองติดค้างหญิงสาวอยู่เขาเนี่ยจึงช่วยทำให้แผนการของเธอสำเร็จ ก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปปิดเครื่องผสมโชคร้ายในขณะที่เจฟเนี่ยกำลังพักออกกำลังกาย และพวกเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปดูผลที่ศูนย์ควบคุม ซึ่งเมื่อเห็นว่าเฮเซลเนี่ยกำลังมีชีวิตที่ดีแล้วทั้งสองเนี่ยก็ได้กล่าวลากัน แต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะได้แยกจากกันเสียงสัญญาณเตือนภัยจากชั้นตรงกลางเนี่ยก็ได้ดังขึ้น เพราะว่าตอนนี้ผงแห่งความโชคร้ายเนี่ยก็ได้ถูกบีบอัดแน่นจนทำให้มันระเบิดออกจากเครื่องผสมและมันเนี่ยก็กระจายไปทั่วดินแดนโชคดีจนทำให้เครื่องสุ่มโชคเนี่ยพังลง และพอได้รู้แบบนั้นแซมเนี่ยก็เลยรีบวิ่งมาตรวจเช็คเฮเซลอีกครั้งและเธอเนี่ยก็ค้นพบว่าเฮเซลเนี่ยกำลังจะโดนปฏิเสธทำให้เธอเนี่ยจึงคิดจะหาทางแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้ และพอเป็นแบบนั้น มังกรสาว กัปตัน เจอรี่ บ๊อบ และก็แซม พวกเขาเนี่ยจึงมารวมตัวกันเพื่อช่วยกันหาทางแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้า ซึ่งการจะแก้ไขเรื่องนี้ได้นั้น มันเนี่ยจะต้องใช้เหรียญนำโชค หากแต่ในตอนนี้เหรียญนำโชคเนี่ยก็ได้ถูกปนเปื้อนไปหมดแล้ว ทำให้ทางด้านของบ๊อบ เขาเนี่ยก็เลยต้องเปิดเผยความจริง ที่เขาเนี่ยไม่ใช่แมวนำโชค ทำให้เขาเนี่ยจึงมีเหรียญนำโชคอีกเหรียญติดอยู่ที่ปลอกคอเสมอ และตอนนั้นความจริงของแซมที่มาจากโลกมนุษย์ มันเนี่ยก็ถูกเปิดเผยเช่นกัน และเมื่อมังกรได้รู้ดังนั้น เธอเนี่ยก็รู้สึกโกรธมาก เพราะว่าการที่แซมได้เข้ามาในดินแดนโชคดีเพื่อช่วยเพื่อน มันเนี่ยทำให้คนอื่นๆเสียโอกาสในการได้รับโชคดีไปตลอด พอได้รู้แบบนั้น แซมเนี่ยก็นึกโทษตัวเองที่ทำให้ทุกอย่างต้องพังลง ทำให้บ๊อบเนี่ยก็เลยพยายามปลอบใจแซม และเขาเนี่ยก็คิดจะกอบกู้ทุกอย่าง แล้วก็พาแซมกลับไปยังบ้านของเธอให้ได้ โดยเมื่อแซมได้ยินคำปลอบใจของบ๊อบ เธอเนี่ยก็ได้นึกขึ้นมาได้ ว่าเมื่อครั้งที่เธอไปดินแดนโชคร้าย เธอเนี่ยได้เห็นว่าคนที่ดินแดนนั้นได้บุ่งดูอะไรบางอย่างสีเขียวๆอยู่ พอได้รู้แบบนั้น ทั้งสองเนี่ยก็เลยมุ่งตรงไปยังดินแดนโชคร้าย เพื่อจะนำผงโชคดีที่พวกเขาเก็บไว้กลับมากอบกู้ทุกอย่าง และเมื่อพวกเขาได้มันมาแล้ว มังกรเนี่ยก็จัดการทำให้ผงเหล่านั้นกลายเป็นคริสตัล เพื่อจะนำกลับเข้าไปใส่ในเครื่องสุ่มโชค แต่เธอเนี่ยก็คิดจะใส่โชคดีลงไปทั้งสองข้างเลย เพราะไม่ต้องการให้โลกนี้มีโชคร้ายอีกต่อไป ทำให้แซมเนี่ยก็เลยพยายามห้ามมังกรสาว เธอเนี่ยเข้าใจว่าในบางครั้งโชคร้ายเนี่ยก็ทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว แต่สุดท้ายแล้ว โชคร้ายเนี่ยก็มีส่วนช่วยทำให้ทุกอย่างถูกต้อง แม้ว่ามังกรสาวจะคิดว่าตัวเธอเนี่ยไม่สามารถรับมือกับโชคร้ายได้ แต่ทว่าในตอนนี้ โลกของเธอเนี่ยก็กำลังได้รับความช่วยเหลือจากคนโชคร้าย พอได้ยินแบบนั้น มังกรสาวเนี่ยก็มองไปรอบๆ แล้วก็ยอมรับคำบอกของแซมในที่สุด และเมื่อตัดสินใจกันได้แบบนั้น ทั้งสองเนี่ยก็เลยวางคริสตัลโชคดีและคริสตัลโชคร้ายลงในเครื่องสุ่มโชค และเครื่องเนี่ยก็กลับมาทำงานปกติ ก่อนจะส่งต่อโชคไปยังโลกมนุษย์อีกครั้ง และทุกคนเนี่ยก็ร่วมกันนำคริสตัลโชคดีไปมอบให้กับแดนโชคร้ายเป็นการตอบแทน ก่อนที่แซมเนี่ยจะกลับมายังโลกมนุษย์ ทำให้บ๊อบเนี่ยก็เลยตัดสินใจจะร่วมเป็นครอบครัวถาวรของเธอที่โลกมนุษย์ด้วย และในเวลาเดียวกันนั้น เฮเซลเนี่ยก็ได้รับการอุปการะจากครอบครัวครอบครัวหนึ่ง และสุดท้ายถึงแม้ว่าชีวิตของแซมเนี่ยจะไม่ได้รับโชคดีไปตลอด แต่การที่มีโชคร้ายก็ทำให้เธอได้มีโชคดี ก่อนที่หนังเรื่องแอนิเมชันเรื่องนี้จะตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรือแอนิเมชันเรื่อง Luck โดยหลังจากที่ผมได้ดูเสร็จ ผมเนี่ยก็รู้สึกชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยครับ โดยตัวหนังเนี่ยก็ทำภาพออกมาได้สวยมาก แถมเนื้อเรื่องเนี่ยก็ออกมาแนว feel good ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาหนังการ์ตูนดีๆดูอยู่แล้วก็ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่ผมเนี่ยอยากแนะนำให้เพื่อนๆหามาดูกันเลยครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนแอนิเมชันเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ที่ หกจุดสี่ เต็ม สิบ คะแนนครับ และสำหรับเรื่องหน้าพวกเราชาวตูนไม้จะเอาเรื่องอะไรมาสปอยกันอีกก็ฝากเพื่อนๆในกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้พวกเราชาวตูนไม้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ